ไหนคิรินอยู่ไหน กำลังนั่งไปดิสนีย์กันนะครับวันนี้ อะไรนะลูกหิวหิวนมปังเหรอครับโอเคเดี๋ยวป้าหาให้ นี่เรากำลังต้องไปลง ที่ซันนี่เบย์นะไปต่อรถต่อ โอ้ยรถไฟดิสนีย์มาแล้วไปเลยโอ้ยตอนนี้ถึงแล้วนะครับถึงรถบัสแล้วรถไฟฟ้าละมิกกี้น่ารักมาก ตอนนี้มาถึงดิสนีย์แล้วนะครับกำลังขึ้นรถเพื่อไปรีสอร์ทนะของเราจะไป เอ ห้า เพื่อไป Disney Explorer นะ รถมาพอดีเลย ขึ้นรถกันก่อน ขึ้นรถมาแล้วพี่น้องอยากกันนั่งกันสองคน ไม่ยอมให้ป๊าป๊านั่งด้วยเหรอ นั่งกันเองเหรอลูก <laughs> วันนี้เรามาถึงโรงแรมแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าโรงแรมกันนะเอาของไปเก็บกันก่อน ถึงแล้ว <laughs> รอระหว่างรอโรงแรมนะครับนี่สวยมากเลย ได้บัตรมาแล้วนะครับโอ้ยเข้าที่ไหน บัตรเข้าไหนเลน เข้าดิสนีย์ใช่ไหม ไปเลยปาเข้าดิสนีย์กัน <laughs> ชอบกันใหญ่ โอเคตอนนี้ถึงแล้วนะครับ ดิสนีย์แลนด์ร้อนไหมครับลูก ร้อนไหมลูก โอ้โหถึงแล้วเข้าแล้วไปไป ไปเลยลูกไป ไปเดินต่อกันดีกว่าปะ น้องหลบแดดแล้วเนี่ย โอ้โหเล่นลูกโป่งกับใครเนี่ยฮะ เอ้เพื่อนใหม่ <laughs> ตอนนี้มาถึงปราสาทแล้วเดี๋ยวตอนเย็นจะมีพวกโชว์นะมิกกี้เยอะๆพี่อลินชอบแน่นอนเลย สวยมาก โอ้นี่มันผู้ชายหรือผู้หญิงเนี่ยอะ <laughs> นี่อลิน กำลังจะไปเล่นวินนี่กัน นี่ได้นั่งรถแล้วนะ ฮัลโหล ไป พิเกตเอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยไอเลน ไอเลน โอ้ยสั่นดึงๆเลยลูก อ๋อกระโดดเหมือนทิกเกอร์เหรอ ทำอะไรกันน่ะ มันนอนกันเหรอ อุ้ยฟ้าร้อง อุ้ยลิน อุ้ย ไอลินหมีผู้หัวติดทำไงอะ
At last the rain went away, and everyone gathered together to say,
ไม่เฮ้ยบ๊ายบายเหรอ
我们的故事暂时中断，
โอ้โหหมีภูมอมแมม
请在座位上坐好。
ไอลินสนุกไหมลูกสนุกไหมครับ สนุกไหม เอาอีกเหรอ ไปแล้ว โอ้โห ออกมาดูของฝากเหรอลูก
ไม่รู้อ่ะ
ฮะ
ไม่มีไม่รู้อ่ะ
เหรอ
ไม่เห็นบอกหนูนะ
อันไหนอ่ะ มันมีผึ้งเกาะด้วยเหรอ โอ้โหไหนหันให้ป้าดูสิ สวยไหม โอ้โห เข้ากับชุดเลยเลนฮะ
เอานี้
อะไรนะ
เอานี้
อยากเอานี้เหรอ นี่กำลังรอขึ้นเรือกันอยู่นะครับ ใกล้ถึงคิวแล้ว
手脚放在船里面，并请照顾好您的小孩，谢谢。為咗你嘅安全着想，請你全程保持喺座位度，將手、手臂同埋腳保持喺船裏面，同埋請將您的胳膊和手腳放在船裏面，並請
โอ้ ออกแล้วเรือออกแล้ว ไปทีละลำแล้วเนี่ย ไอรินตื่นเต้นไหมลูก โอ้ลินสวยมากเลยลิน
照顧好您的小孩，謝謝。
อุ้ยมีตัวนี้ด้วยด้วยลูก อะ โอ้โห ไอ้กันนะหมุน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 เลย โอ้ยลินเจ้าหญิงลูก อะไรอะลูกตัวไหนข้างบนเหรอ อุ้ย
ตัวนี้ไงโกหกว่าจมูก
ใครโกหกจมูกยาวนะลิน อะไรอะลูกอันนี้เหรอเล่นกีตาร์เหรอลูก <laughs> ฮิปโป มีตัวอะไรอยู่บนหลังฮิปโปด้วยนะ <laughs> เขาเล่นม้าหมุนกันเหรอเล่น นี่ พี่ลิงเขาอยากกินป๊อปคอร์นนะ เป็นไงบ้างไอรินอร่อยไหมครับ อร่อยเหรอน้องอยากกินด้วยไหม อันนี้ก็ไม่สนใจเลยเลยกินแต่ป๊อปคอร์นอย่างเดียวฮะ อร่อยเหรอคิรินกินคนเดียวเลยเนี่ยฮะ อร่อยไหม นี่ถึงตัว รถไฟแล้ว น่ากลัวมาก ไอรินง่วงนอนหรือยัง โอ้ลูกชายหลับไปแล้ว <laughs> น่าสงสารมากเลย ไม่เป็นไร โอ้โหรักหมี อืมรอต่อคิวถ่ายวิดีโอ ชอบมากเลยเด็กๆถึงแล้วนะ Toy Story Land ตัวใหญ่มากคิรินจับไดโนเสาร์ไหม เอาไหม กลัวเหรอ
Hello there. Are you?
กล้าเล่นไหมลิน ไอลินกล้าเล่นไหมอันเนี้ยลูก ฮะ น้องจะกลัวไหมลินน้องทำไง แล้วน้องทำไง น้องทำไงเอามือปิดหน้าเลยเหรอ น้องเอามือปิดตาเลยเหรอไหนเอามือปิดตาทำไง
Yes, Albert, that's you. Now, now run along. Superstition and nonsense. <laughs> Oh my. Well, we shall
ไอ้ลิงมันมีพลังลูก
find the little beggar. He's
กำลังจะไปจับลิงกันนะ ลิงมันกระโดดเหรอลูก นี่ คิรินพร้อมยัง ไอรินพร้อมยังลูก ว้าย โอ้โห มาถึงกับมือปิดตาเลย อุ้ย ลิน มาแล้ว โอ้ลิน เฮ้ย มีชีวิตหมดเลยลูกทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวก็โดนกินหรอก กลัวเหรอลูก คืนแล้วลูก
Albert, there you are. You didn't touch that music box, did you?
ลิงขโมยเพชรไง จบแล้ว แล้วหนูสนุกไหมครับลูกเมื่อกี้ แล้วหนูอยากให้เจเจมานั่งกับหนูเหรอ ฮะไหนบอกเจเจสิ ฮะ หนูอยากทำอะไรบอกเจเจเดี๋ยวป้าจะส่งให้เจเจดู เหรอ โอเค อันนี้ปืนป๊าป๊า
縮細成功。 Great! The shrinking worked.
Yes, now target Zola's circuits.
นกนก
Nice! You're shrunk
คิรินได้คิรินได้
Keep blasting!
ลูกอะฮะไปไหนแล้ว อ๋อลูกกลัวอยู่เหรอ ปิดตา
同埋看
เล่นอะไรรอเล่นม้าหมุนนะไอริน
Princes and princesses.
นี่อยากเล่นแต่เช้าละ
安全着想，請
ไอริน
企好，捉緊木馬或扶手，同埋看管好你嘅小
กอดดีๆนะลูกจับดีๆนะ
Kings and Queens.
จิ๋วกลัวไหมครับ นี่พี่ลินไม่กลัวเลยพี่ลิน
姑娘旋轉木馬，好快就。
มาฟอร์เซนแล้วนะ โหเด็กดีใจจะได้ขึ้นเอลซ่า ไหนลินดูสิ อันนี้ไม่น่ากลัวครับคิริน ปิดหน้ารอเลยลิน บอกน้องสิไม่น่ากลัว
เรนอย่าจับน้อง มาปิดมาช่วยน้อง
อุ้ยเจ้าหญิงคิริน
Today, Anna saved her sister with an unselfish act of true love that thawed the frozen heart.
Everyone a snowy summer day.
我哋而家出發去安生嘅冰雪王國啦！一陣見。
Oh, the sky will be blue, and you guys will be there too. When I finally.
โอ้ ไอรินจับดีๆนะลูก เลิกแล้วสนุกกลัวใหญ่เลยคิริน ไหนรูปพวกเราเลน ไหนลูกเกาะไหล่ที่โอลาฟอ่ะ โอลาฟเกาะไหล่เหรอลูก <laughs> มีความสุขนะพี่ลินเนี่ย
นิกทำหน่อย
<laughs> น่ารักจังเลยลินตัวเนี้ย น่ารักมากเลยกระดิกหูได้ไหม มันกระดิกหูได้ไหม ทำได้ไหมไม่ได้เหรอ นี่มีโอลาฟเกาะไหล่ด้วย ไม่ธรรมดา ไอลินก็มีโอลาฟเกาะไหล่เหมือนกัน น่ารักมากเลยอ่ะ โอ้โหเก๊กหล่อ เก๊กหล่อหน้า Frozen ไม่ธรรมดา ไอ้นี่มามาซื้ออะไรมาให้อ่ะ ไหนดูซิไอติมอะไรเนี่ย ไอติม Frozen เหรอ ไหนดูที่สวยไหม <laughs> อยากกินกันใหญ่เลยไอติม Frozen อ่ะกินได้เลยไอติม Frozen หนูน่ะ
เจนครับ
ไหนลองลองกินดูดิอร่อยไหม เป็นไงบ้างอร่อยไหมลูก อร่อยไหมครับ
เอเลน เจ็บไหม
อร่อยนะโอเค
มาหาหมาม้าเลย
เอ้ยกินไอติมกับเขาเปล่า
มากินเต็มเลยช้อนอยู่นี่
กินไอติมไหม อ่าแบ่งไปแบ่งให้น้องกินหน่อยดิไอรินไหนป้อนน้องสักคำดิ
ระวังหก หูยคำใหญ่
<laughs> โอเคลูก สวยมากเลย เราจะกลับกันนะนะวันนี้ เจ้าหญิง เก๊กหล่อทำไง เก๊กหล่อเท่มากเลย